สวัสดีครับทุกท่าน โอเค วันที่สองในอาทิตย์นี้เราก็ยังอยู่กับเกม Manor Lords เนาะ ตอนนี้เราก็ ทำตามที่บอกไว้ได้ นั่นก็คือ บ้านทุกหลังเราตอนเนี้ย เป็นเลเวลสองทั้งหมดแล้ว แต่ว่า อ่าผมมอง พอผมทำไปสัก หลายหลังเนี่ย อ่าเราก็ได้ทั้งข้อดีข้อเสียจากการทำแล้ว โอเค ข้อดีคือ เราก็ได้ tax เพิ่มใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย ผมรู้แล้วว่า พอเราอัพบ้านไปเลเวลสองได้อะ ครอบครัวนั้นสมมุติครอบครัวนั้นว่างงานอยู่ไม่มีงาน เราสามารถที่จะ อ่าเปลี่ยนครอบครัวนั้นเนี่ย ให้เป็นแบบครอบครัวที่แบบ เนี่ยที่ให้เขาทำแบบ ให้เขาเปิดเป็นร้านเสื้อผ้าได้เว้ย อะอย่างครอบครัวเนี้ยผมเปิดให้เป็น tailor shop หรือร้านเสื้อผ้าใช่ไหม เราก็แค่เลือกว่าแบบเออจะให้เขาทำอะไร แบบอ่ะอย่างบ้านเนี้ยอย่างบ้านตะกี้เขาทำเป็นอ่า แกม มันคืออะไรวะ อ่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน โคกพอจะแปลได้ก็คือเสื้อคลุม อ่าอุ้ยแต่ว่า อ๋อโค้กมันต้องใช้ ย้อมสีด้วยงั้นเราเอาเป็นอันนี้ก่อน แล้วก็อย่างบ้านนี้รู้สึกผมจะให้ทำเป็นรองเท้าป่ะอ่าใช่เราให้ทำเป็นรองเท้า บ้านนี้ล่ะ บ้านนี้ก็รองเท้าโอเครองเท้าสองหลังเนาะ แล้วคราวเนี้ย เราก็ใกล้จะมีกองกำลัง ผมขอใช้คำนี้แล้วกันว่าเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองแล้วกันเนาะ อ่ะเราก็จะมี กองกำลังป้องกันตัวเองแล้วก็คือเรามี blacksmith แล้ว สองบ้าน นี่เราก็ให้เขาผลิตเป็น spear หรือเป็นหอก โอเคให้เป็น spear สองหลังเลย อ๋อแต่เขาไม่มีแร่เหล็กเลยนี่หว่าเออ แล้วไม้ plank เราจะหมดยังเนี่ย อ๋อยังมีอยู่โอเคโอเค อ่าคราวนี้เราต้อง คือพอ พอเราเปลี่ยนบ้านไปเลเวลสองใช่ไหมโอเคมีข้อดี คือจากบ้านที่แบบอ่ะแค่เลี้ยงเลี้ยงไก่ปลูกแครอทอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเปิดเป็นอาชีพอย่างอื่นได้ใช่ เนี่ยเป็น ที่เป็นแบบ เป็นบ้านที่แบบต้มเบียร์ก็ได้ต้มเอล แต่ซึ่งเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้อัพอัปเกรดเมืองให้ไปถึงขั้นว่าปลูกมอลได้เนาะเราก็เลยแบบ ให้เลี้ยงไก่ไปก่อน อ่ะสาเหตุที่ให้เลี้ยงไก่นั่นก็เพราะว่า เจ้าเกมนี้เนี่ยคือพอบ้านเลเวลสองปุ๊บนี่มาดู Food Store Supply คือเขาต้องการอาหารแบบมากกว่าเดิมอย่างน้อยต้องสามประเภท ซึ่ง สามประเภท เรามีเต็มที่อ่ะเบอร์รี่เนื้อสัตว์ ขนมปังแต่ทุกอย่างมันแบบไม่ได้อยู่พร้อมๆกันอ่ะเข้าใจใช่ไหม เออมันไม่ได้ได้มาพร้อมๆกันเราก็เลยแบบเออ ก็ต้องค่อยๆทำไปแล้วก็แบบอ่ะเจอข้อเสียละผมก็เลยว่า ถ้าเราอยากได้บ้านที่เอาไว้ให้เขาแบบ เอาไว้ support อ่าทั้งทำงานด้วยแล้วก็ สามารถที่จะ unlock แบบ แบบปลดไม่ต้องให้เขาทำงานแล้วก็ให้เขามาไอ้นี่ ให้เขามาแบบเป็นหน่วยก่อสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ได้อะอุ๊ยอะไรอะ อะไรอะไรจม ฟาร์มแกะจมน้ำบ้าหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าพื้นดินมันลาดเอียงวะ แต่มันก็เตือนแค่นิดเดียวเนาะ อ่ะโอเคเรามาต่อก็คือแบบ พอมันพูดมางั้นปุ๊บเราก็เอ้ย หรือเราควรที่จะ ยังคงทำแบบ เราควรที่จะยังคงทำอ่า บ้านที่เป็นเลเวลหนึ่งไว้ด้วย เพื่อที่ว่าเออ เขาจะได้ยังมี เขาจะได้ยังมีแบบ มีคนแบบมีหน่วยมีมีทีมที่แบบเออไม่ให้พูดแรงๆก็คือไม่เรื่องมาก ที่แบบเอ้ยไม่ต้องมีอาหารเยอะแยะเราอยู่กันได้อะไรแบบนี้ผมก็เลยว่า เดี๋ยวเราจะเพิ่มประชากรอ่า บ้านเลเวลหนึ่งด้วย เพื่อที่ว่า มันจะได้แบบ ไม่วุ่นวายเนาะ โอเคพูดแล้วเราก็มาทำกันเลยดีกว่า เอ๊ะมันอย่างน้อยมันน่าจะได้สักสามหลังปะ ผมจะสร้างไปตรงนี้ก่อนเนาะ สามหลังอะสามหลัง มันไม่พอเหรอ โอ้พื้นที่ไม่พอเนาะ แย่ละ เออมันได้สามหลังนี่แหละ อ่าไม่ได้ละ ทำไมอ่ะทำไมสร้างไม่ได้ เอ๊ะทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น ใกล้พื้นที่สัตว์ป่าเหรอ อ่ะเรามาฝั่งนี้ได้ไหม ไม่ได้หรือว่าเพราะมันมีต้นไม้อ้ายผมว่าใช่ละ เดี๋ยวนึง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Forester เดี๋ยวผม Forester มาปลูกป่าโซนโซนนี้ก่อนไหม เออเนี่ยโซนที่มันแหว่งๆเนี่ยส่วน อ่า เองก็ไปเก็บ ไปเก็บแถวนี้ เฮ้ยเบอร์รี่หมดป่าเหรอ อ๋อ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ นี่คือ ถ้าถ้านับเวลาตั้งแต่ผมเริ่มอัพที่ผมบอกว่าผมจะแอบไปอัพมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ ค่อยกลับมาอัดอัพอัพอัพ ค่อยกลับมาอัดคลิปต่อไปอ่ะ เออ ทุกคนมันผ่านมาโดยประมาณสองฤดู นี่คือฤดูหนาวที่สองแล้วอ่ะ คือแบบ โหอัพนานมาก ผมแบบ เฮ้ย อัพนานจังวะอะไรแบบเนี้ย เออ งงงง โอเค มาทำแร่เหล็กคนนึง คือผมขอเช็คหน่อยสิ คือมันไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นจริงๆใช่ไหม ถ้าไม่มีอ่ะ ผมอยากสร้างบ้านเลเวลหนึ่งให้มันอยู่โซนข้างหลังเนี่ย อืม เดี๋ยวนึงนึงผมให้อันนี้มาเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมอยากให้มันไปทางนู้นมากกว่าเนาะ ให้มันเป็นเข้าไปแบบลึกเข้าไปอ่ะ เออ เดี๋ยวลองดูก่อน คือตอนนี้เรามีหน่วยก่อสร้างหนึ่งคนก็ยังโอเค ยังยังยังใช้งานได้ดี ตอนนี้เมืองก็อาจจะดูหลองแหลงไปบ้าง อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมย้ายบ้านที่อยู่ตรงเนี้ยมาตรงนี้ทั้งหมดแล้ว เพราะว่า มันเหมือนว่าทรัพยากรที่อยู่ใน Marketplace มันไปไม่ถึงอ่ะ เออ มันเลยแบบ โอเค งั้นก็เอาให้มันแบบ ให้มันแบบโอเค balance balance กันหน่อย เอ้า มันต่อกันไม่ได้หรอ ผมนึกว่ามันต่อได้เนี่ย อืม เข้าหนาว หนาวที่สองแล้ว โอเค เกมมันผ่านไปไว อ่า คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตก่อนเลยว่าอาจจะ ไม่ได้นานมากเนาะ ไม่ได้แบบ เต็ม limit ขนาดนั้น โอเคได้แล้ว เรามาลองสร้างบ้านซิได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ ลองสักสามหลังก่อน โอ้ ได้ละ มาสร้างเลย แล้วก็ ก็คือบ้านพวกนี้เราจะเอาเป็นเลเวลหนึ่งอย่างเดียวเลย เราจะไม่ไม่เพิ่มเลเวลให้กับบ้านพวกนี้ แล้วก็คือถ้าจะเป็น คือถ้าจะอัพเป็นบ้านเลเวลสามมันก็มันก็คงอีกนานเพราะว่า มันต้องมีไอ้นี่เนาะไอ้ตัวตัวหลังคา ไหนมันต้องใช้อะไรบ้างนะ ถ้าจะเป็นบ้านเลเวลสามไม้ plank ไม้ซุงเออเราก็มีครบเนาะ แต่แค่ว่าเรายังเหมือนแบบ เมืองเรายังไม่ได้เจริญเติบโตไปถึงขั้นนั้นนะเออ เอาจริงนี่ผมล่าสัตว์แบบไม่หยุดเลยนะเนี่ย แสดงว่าการล่าประมาณนี้คืออัตราการเจริญเติบโตเขาก็โตทัน นี่คือความรู้สึกที่แบบผมรู้สึกว่าเออ happy นะ ตรงที่ว่า เชื้อเพลิงเราแบบ อ่า ตัวฟืน ตัวฟืนก่อไฟมันแบบ มันสามารถใช้งานได้ดีอ่ะ เออ อ๋อ ได้สิ แม่มีต้นไม้บังใช่ไหมล่ะ มันเลยแบบสร้างบ้านไม่ได้อ่ะ อุ้ย อ่ะ เอาแค่นี้ เอาแค่นี้ เอาแค่นี้เดียว ขอแค่ ขอแค่พอสร้างบ้าน ขอแค่พอสร้างบ้านพอ เราจะไม่ลุกล้ำพื้นที่สัตว์ โอเค โอเค มีบ้านว่างแล้ว มีเพิ่มละ มีคนมาทำงานเพิ่มละ ไหน เราพอจะมีนี่ไง มาเลย คือคนในหมู่บ้านเราเนี่ยต้องทำได้หลายอย่างนะ แบบ เนี่ย เดี๋ยวพอเขาโม่แป้ง โม่ โม่ข้าวสาลีเสร็จ อ่ะ เลิกงาน มาอบขนมปังต่อ คนในหมู่บ้านเราต้องมีความสามารถทุกคน จะมาแบบ เฮ้ย ไม่ได้ จะแบบมาไม่ทำไม่ได้ ต้องทำได้ทุกอย่าง อาหารคืออยู่ได้ยาวๆ ล่าสัตว์ตลอดทั้งปี ก็ดีนะ คือมันก็เป็นหนึ่งในอาหารเป็นปัจจัยหลักอะ อันนี้คือผมจะไม่ burn fuel นะ ผมจะไม่ burn fuel แต่ว่า จะใช้เป็นวิธีแบบปลูก flax ไปเลย คือมันสองร้อยกว่าวันผมว่า ข้าวสาลีกูจะโตทันไหมเนี่ย อันนี้เป็นแบบมันก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าข้าวสาลีก็เป็นเหมือนเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักของเราเนาะ เอ๊ะแป๊บนึง เราพอจะเสียบ tavern ลงไปตรงนี้ได้ไหมอ๋อ ไม่ได้เนาะไม่อ๋อ ไม้ไม่พอ เฮ้ย แต่เสียบ แต่เสียบได้ โอเค เพียงแค่ไม้ไม่พอ แต่เสียบได้ ก็โอเคอยู่นะ ไหน เฮ้ยจริงๆ อยากซื้อ อยากซื้อวัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ เราก็ทำการค้าขาย มีเงินมีทอง เราก็จะมางกทำไม เนี่ย ให้เขามาทำที่นี่โดยเฉพาะเลยอ่ะ เนี่ย แอสไซน์ไว้เลยหนึ่งคน ได้หนึ่งหนึ่งตัวเนาะ แอสไซน์ไว้เลยหนึ่งตัว โอเค ตรงนี้เรียบร้อยใช่ไหม เราก็ ส่วนใหญ่ผมก็ไอ้นี่เนาะ ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ก็จะแบบ ให้ตัดแบบจุดเดิมๆอ่ะ แล้วก็ให้ Forester เขาไปไอ้นี่เอา มา Forester ว่างงานไว้ก่อน โอเค ว่างงาน C อบขนมปังเรียบร้อยไหม ไหนดูกาเนรี่สิ มีขนมปัง ขนมปังเราเพียบเลยว่ะ ขายไม่ออกหรือ โอเค โอ้ แป๊บเดียวเข้าเดือนมีนาแล้วอะ แฟกอีกประมาณ โอ้โห นานอยู่นะหกโอ้โหเชี่ยวหกเดือน ข้าวโตไม่ทันมั้งเนี่ย ปัจจัยหลักของเราเลยนะ ข้าวอะเอ้ย เออ ข้าวสาลีอะ แล้วชาวเมืองจะกินอะไรกัน คิดสิคิด เออ จะมาปลูกแฟกซ์อย่างเดียวมัน แล้วเดี๋ยวแบบเบอร์รี่ เบอร์รี่ก็ล้น เฮ้ย แต่เบอร์รี่อ่ะ ผมคิดอยู่ว่าเบอร์รี่อาจจะเอามาทำไอ้นี่เนาะ เบอร์รี่อาจจะเอามาทำเป็นสีย้อม เพราะมันเยอะอะ น่าสนใจ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างตอนนี้เรามีเลี้ยงแกะใช่ไหม เราก็เลยสร้างที่แบบเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนขนแกะให้เป็น เป็น เขาเรียกอะไร เป็นเส้นไหมอ่ะ เออ แล้วก็อันนี้ เยี่ยม ไหนกล้องกำลังเราได้ไหม อาวุธมีครบ คนไม่มีหรือ หรือยังไง ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ คนก็มีนะ คนมีตั้งเยอะ เนี่ย ทำไมมันไม่ได้อ่ะ คือยังไงเรา เราต้องทำยังไง อ๋อ มันต้องมีโล่ด้วย มีลาร์ชิลโอเค แหมก็ไม่บอก บ้านนี้ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม บ้านนี้ปลูกไก่ไปละ เอ้ยเลี้ยงไก่ไม่ใช่ปลูกไก่ ไก่ที่ไหน ไก่บ้าอะไรปลูก ไม่มีหรอก โอเค งั้นบ้านนี้มา บ้านนี้ทำโล่แล้วกัน โล่ โล่จะเป็น Joiner Workshop เอาเป็นหลังเดียวก่อนละกัน อ่ะ ไป หลังเดียว หลังนี้ทำเป็น Workshop แล้วก็ตอนนี้แพงเราก็ยังทำการค้าขายนะ คือผมเพิ่มจำนวนคน คนประจำแพงอ่ะเป็นสองแล้ว เพราะว่าเราจะได้แบบ เออ เทรดได้ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องมีแบบมานั่งกดอะไรละ โอเค tavern น่าจะได้แล้วปะ tavern tavern อันนี้คืออะไร malt house อ๋อมันต้องใช้บาเล่อีกทีหนึ่งบาเล่ก็ปลูกไม่ได้อะแป๊บนึงนะ tavern เราเอา tavern ก่อน อ่าได้แล้ว tavern แล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่มนิดนึง แป๊บนึงอะไรไม่พออ่ะอ่าโอเคเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงน่าจะ มันก็ยังใช้ได้อีกนะผมว่า ไม้ไม้ไม่พอเว้ย เก็บไม้กันเก่งไง ไหนเมื่อกี้เราไปเก็บไหนเก็บตรงนี้มาเก็บตรงนี้ต่อ ไม่มีอะไรให้เก็บอีกโอ้ งั้นก็ อืม เก็บจุดเดิมแล้วก็เดี๋ยวให้ ให้ forester เขานั่นแหละไป ให้ตัวโอ๊ยเฮ้ยอ๋อโอเคตกหูตกใจนึกว่าเบอร์รี่หายนึกว่าไปตัดเบอร์รี่ แล้วก็เดี๋ยวให้ forester ปลูกปลูกทับ โอเค เรียบร้อยไหนดูดิ shield ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ นี่นี่เอาเป็นเอาเป็น large shield large shield ใช้แค่ plank เลย เคลียร์เคลียร์ง่ายๆ ไหนผมจะลองดูนะบ้านพอจะใช้สร้างได้ไหม อ่าได้แล้วนี่ โอเค ตอนนี้คือ ค่อยๆขยายหมู่บ้านพร้อมกับ คอย support ให้เรื่องทรัพยากรมัน มันอยู่อยู่ได้มันอยู่ตัวเออ คิดว่าหมู่บ้านนะอาจจะมีสิทธิ์ up นะอาจจะมีสิทธิ์ up level ใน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  อี พี นี้นะเพราะเราก็ พัฒนาหมู่บ้านไปเยอะ เออ เออ ผมอยากรู้ว่าเนื้อสัตว์นี่คือมันมีมาขายบ้างไหมนะทำไมมันไม่เห็นเลยอ่ะอ๋อมีอยู่นะ โอเคมันไปถึงบ้านของพวกนี้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าไม่อ่ะผมจะ สร้าง Marketplace อีกจุดหนึ่ง ผมจะได้สร้าง Marketplace ใกล้ๆไว้จุดหนึ่งเอาไว้ขายบางอย่าง บางอย่างบ้าง อ่า อืม Marketplace ตรงนี้ผมเอาเล็กๆก็พอนะ เพราะว่าแบบ ก็แค่แบบว่าอ่านี่อันนี้อันนี้แป๊บนึงผมเช็คก่อน คือเนี่ย อืมอาหารมันอ๋ออาหารไม่เพียงพอเหรอ อะอาหารไม่เพียงพอหรือ ทำไมล่ะ หรือตรงนี้คือมันไกลไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูถ้าบ้านหลังนี้ไม่ได้ทรัพยากรเหมือนกันก็อาจจะต้องลบนะ เออ แล้วผมก็อาจจะทำเป็นถนนเข้ามาแทน เอ้าทำไมรีบเข้ามาอยู่กันจัง งั้นผมว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมบ้านนั้นสร้างอะไรไม่ได้เลย ผมให้เขาเลี้ยงเป็นไก่นะ ผมว่าไก่อย่างน้อยมันก็ออกไข่อะ ก็มีอาหารแน่ๆผมว่า เนี่ยบ้านที่อยู่ใกล้ๆมันก็ได้เปลี่ยนป่ะ อ๋อได้แล้วได้ได้อาหารแล้ว โอเคโอเคโอเค เอ๊ะทำไมบ้านนี้ผมว่าตอนสร้างผมให้เขาแบบมีพื้นที่ข้างหลังด้วยนะ แต่ไงไงมันไม่ไม่ได้พื้นที่วะ ตอนนี้บ้านที่ปลูกแครอทมีอยู่สามเอ้ยสอง หนึ่งสองสามสี่สี่หลังห้าหลังเออห้าหลังปลูกแครอท เฮ้ยถ้างั้นฝั่งเนี้ย ถ้างั้นฝั่งเนี้ยปลูก ปลูกแครอทไปเลยไหม เอออย่างนั้นดีกว่า ฝั่งนั้นก็ถ้ามีแบบเลี้ยงไก่ได้อะไรได้ก็ให้เลี้ยงไก่ไปเลย มาทำงานหนึ่งคน แต่ปลูกมอไม่ได้นะขอบอกไว้ก่อนปลูกมอไม่ได้นะ เนี่ยบาเล่แดงเถือกเลยปลูกอะไรไม่ได้เลยบาเล่ บาเล่เหรอปลูกได้คือแถบเนี่ยสีเหลืองพอจะใช้คำว่าพอจะปลูกได้นะ เออ ก็คืออาจจะขึ้นแหละ โอ้โห มัน summer แล้วไงมันจะไม่ทันช่วงข้าวเจริญเติบโตไหม มารายได้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆผมขอเช็ค plank ก่อนนะเพราะเราก็ใช้ plank เยอะเหมือนกันโอ้ก็เหลือๆแสดงว่าอันนี้ผมสร้างพลาดเองโอเค โอเคก็ เลี้ยงไก่กันไป เลี้ยงไก่อีกสองหลัง ปลูกแครอทเพิ่มด้วย อืม เรายังไม่ได้ปลดล็อกให้แบบมีแอปเปิลเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องปลดล็อกแอปเปิล เอออ๋อหลังนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรทำใช่ปะ แป๊บหนึ่ง tavern เราสร้างแล้วนี่ tavern supply อ๋อเราต้องมีเอล อ้าวทำไมอะมีแต่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเรามี ครอบครัวเข้าอยู่ครบแล้วเรามีว่างแค่สามสามคน เอ้ย คือหนึ่งครอบครัวมันทำมันทำมันทำแบบอย่างนี้พอไหมวะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมลองไอ้นี่ก่อน ลองมาสร้างทิ้งไว้ก่อน คือจากที่ดูอะถ้าบาเล่อะมันได้แค่ตรงนี้แหละผมว่า อืม มันได้แค่โซนๆเนี้ย มันก็ต้องแบบลองเสี่ยงดู อ๋อ คือถ้าไม่งั้นอะเราต้องรอแบบ ซื้อเมืองข้างๆปะอ่า เมืองที่เมืองเมืองเมืองไหนวะแป๊บนึงนะขอดูหน่อย อ่า สมมุติเรา อ่า เดี๋ยวผมเช็คซิบาเล่ใช่ไหมอ๋อ เมืองข้างหน้าเรา เมืองข้างหน้าเราอะไรเป็นอ๋อ rich deposit berry นี่เอง rich แบบว่าทรัพยากรที่ดีที่สุดของเมืองนี้คือเบอร์รี่ อ่า ทรัพยากรที่ดีที่สุดของฝั่งซ้ายก็ยังเป็นเบอร์รี่ เอาจริง ดินแดนเราไม่เหมาะเพาะปลูกอะไรเลยบ้าบออ่ะ ฝั่งขวาไม่ได้แล้ว ฝั่งขวานี่แดงเถือกเหมือนเราเลยปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย เฮ้ย ปลูก ปลูก ปลูกข้าวสาลีดี แต่ปลูกข้าวบาเล่ไม่ดี แล้วก็ rich deposit ของฝั่งนี้จะเป็นหิน ไม่น่าสนใจเลย ก็ถ้าเลือกอาจจะเลือกขึ้นไปทางข้างบนนะ เพราะเหมาะเพาะปลูกมากกว่า อืม ทางฝั่งซ้ายก็ไม่เลว แล้วก็ rich deposit ยังเป็นเบอร์รี่อยู่ อืมอืมอืม แต่ตอนนี้ผมเนื่องจากว่ามันยังขยายเมืองไปไม่ได้ ผมก็เลยขอเป็นว่าเดี๋ยวลองปลูกตรงนี้ดูก่อน คือมันเป็นสีเหลืองผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแหละ สักสี่พอตสี่ช่องประมาณนี้ไหมเนี่ย เอาแบบใหญ่ๆไปเลย ทีเดียวจบปึ๊บ อืม แล้วเราก็ต้องมีฟาร์มเฮาส์ขนมปังไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่จะปลูกบาเล่จะปลูกบาเล่เออเพิ่มนะผมลบอันนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวผมเอาให้เขาอยู่ใกล้ๆกันดีกว่า แบบนี้เลย ติดกันเลยเฮ้ย มันไม่ได้ไหม เมืองเรามันใหญ่อะแบบคนแบบไม่อิ่ม กินเอวไม่อิ่ม อ่ะ ประมาณนี้ดูก่อน ลุ้นก่อนว่าจะรอดหรือไม่ แล้วก็ปลูกเป็นบาเร่ แต่ตรงนี้ปลูกวีดดีนะ เออ ปลูกข้าวสาลีดี แต่ตรงนี้ปลูกบาเล่ไม่ได้ไงปัญหา โอเคก็ตามนั้นค่อยๆไป ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้คือยังไงอะ เท่ากับว่ารอบนี้เราไม่มีนี่เลยเหรอ เพราะแต่ขนมปังเรายังพอเพียงอยู่เนาะ ก็กินได้เกือบสองปีอะ โอเคแล้ว อืมอืม <coughs> ไหนดูซิอาร์มี่พอจะอยู่ได้ไหมโอ้อีกสิบคน อีกสิบคนเว้ยสู้หน่อย ตอนนี้หมู่บ้านเรามีอ่าเจ้าวัวกี่ตัวแล้วเนาะ ดูตรงไหนอะเจ้าวัว อ๋อนี่ไงเรามีเจ้าวัวสองตัวม้าหนึ่งตัวโอเคเยี่ยม ก็คือเจ้าวัวที่ทำงานที่นี่หนึ่งตัว เยี่ยมเลยแหละ โอเค forester ลืมสั่งงานเลยมา forester มาอุดป่าแถวนี้หน่อย ส่วนพี่ชายไปตัดไม้ตรงนี้ เพิ่งปลูกก็ตัดเลย เป็นแบบว่าวงจร หนึ่งครอบครัวคิดว่าทำไหวนะ สู้ๆนะ แล้วมาทำบ้า อันนี้ไม่ได้ว่า พี่ชาวชาวนานะ ว่าตัวเองว่ากูมาทำบ้าอะไรฤดูนี้เนี่ย จะหนาวแล้วอ่ะ จะฤดูหนาวแล้วอ่ะ เออ ต้องลุ้นแหละ บาเล่จะได้ไม่ได้ อ่า ถ้าได้แป๊บนึงผมต้องหาบ้านเลเวลสองให้เขาแบบ เป็นที่ต้มเบียร์ บ้านไหนดีล่ะ อ๋อ เรายังมีบ้านนี้ว่างอยู่โอเค บ้านนี้ก็ทำเป็น herder herder คืออะไรอ่ะ herder คนปลูก ไอ้นี่เหรอ หรือเปล่า ผมก็คิดไปถึง herb แบบสมุนไพรอะไรอย่างงี้ คงไม่ใช่มั้งเนาะ โอเคมา <coughs> ไหน อ่า โอเค หวานเรียบร้อยละ เริ่มหวานละ ก็ใช้เวลา สามร้อย วันในการเจริญเติบโต ส่วนฝั่งนี้ ข้าวสาลีน่าจะยังไม่ได้เริ่ม หรือเปล่า โอ้ อ่า ไหน เดี๋ยวผมขอไปเช็คไม้ plank หน่อยนะว่า โอเค no trade หยุด trade ก่อน เพราะว่าน่าจะหมด resource น่าจะหมด โอเค ไม่เป็นไรเราก็ได้มาเยอะพอสมควร หมายถึงเงินได้กำไรได้อะไรมาเยอะพอสมควร โอเค โอเค ก็ว่ากันไป โอเค มันมันหมดช่วงเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ เราก็จะหยุด ปีนี้ก็น่าน่าเสียดายที่ผมอาจจะวางแผนผิดไปนิดนึงทำให้ อ๋อ ทำให้ เราไม่มีข้าวสาลีมาทำขนมปังในปีนี้ แต่ว่าที่เก็บไว้ก็ยังพอมีอยู่ เออ โอเคก็ ผมขอ burn field ก่อนละกัน เป็นการล้างหน้าดินไปก่อน แล้วก็เอา ทำไมออกมาล่ะ โอเค ก็ฤดูที่ทำอะไรไม่ได้เนาะ ไปว่ากัน โอเค งั้น ทุกคนก็คงเห็นการดิ้นรนของหมู่บ้านตามใจแบบสุดชีวิตละ แก้กันไปแก้กันมาจนกว่ามันจะ balance อะหมู่บ้านเนี่ย ก็ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตามใจเกมเมอร์ด้วยนะครับ เพื่อที่หมู่บ้านตามใจเราก็จะได้เจริญยิ่งขึ้นไป ส่วนใครถ้ามีอะไรพูดคุยกันก็ข้างล่างเลย พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย ส่วนวันนี้ผมก็ต้องพูดคำว่า ไว้เจอกันใหม่ครับทุกท่าน แล้วไว้รอลุ้นกันนะ ว่าตามใจเนี่ย เกมต่อไปที่จะเล่นจะเป็นเกมอะไร โอเค ไว้เจอกันครับทุกคน